ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ฟาร์มแกะที่เปิดใหม่นะครับของจังหวัดเชียงรายนะครับ ชื่อว่า Australia นะครับผม มาเรามาดูกันนะครับ ผมก็กำลังเคยมาครั้งแรกนะครับ เพราะว่า เมื่อกี้ก็ไปรับลูกชายมาครับ พอไปรับลูกชายเสร็จประมาณสี่โมงครึ่งเราก็แวะมาที่ฟาร์มแกะ เพราะว่าเราจะมาเที่ยวดูบรรยากาศตอนเย็นว่าดีขนาดไหนนะครับ ที่เรามาตอนเย็นที่ว่าไม่ต้องรีบเพราะว่ามันอยู่ในตัวเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ มันก็เลยสบายอยู่เลยวัดห้วยปลากั้งมานิดเดียวนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวดูในคาเฟ่กันนะครับ ว่าในคาเฟ่เขาจะสวยงามขนาดไหนนะครับ แล้วก็แกะของเขานี้จะสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปดูในตัวคาเฟ่ร้านอาหารเขานะครับ เพราะว่าตัวคาเฟ่ร้านอาหาร ของที่นี่นะครับ จะอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ตัวฟาร์มแกะนี้อยู่บนดอยข้างบนนะครับ รออีกนิดนึง ตอนนี้กำลังสี่โมงครึ่งแดดร้อนอยู่นะครับ รอสักห้าโมงนะครับไป ครับผมวันนี้เราก็มากับน้องไม้ <laughs> แล้วก็น้อง น้องวาวานะครับกำลังเลิกเรียนเลยนะครับผมแล้วก็เราก็มาที่นี่เลย เพราะว่าเรากะมาดูแกะตอนประมาณห้าโมงหกโมงเย็นนะครับ บรรยากาศกำลังดีนะครับ เย็นๆสบายๆเนาะแล้วก็เราก็จะมาถ่ายรูปด้วยนะครับผม
ออสเตรเลีย
ที่ไหนนะ
ออสเตรเลีย
Australia ฟาร์มแกะนะครับผม
Sheep Farm
ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่เจ้าของร้านนะครับ ชื่ออะไรนะครับผม
ครับชื่ออาเธอร์ครับ
ชื่อพี่อาเธอร์นะครับ
ครับ
อ่าฟาร์มแกะที่นี้เปิดมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่แล้วครับ
อ่าวันที่จริงๆอ่ะคือ <laughs> จะเปิดตั้งแต่วันเดือนที่เจ็ดแล้วแต่ว่าคือมันมี late เยอะก็เลยเปิดไอเดือนที่แล้ววันที่สามสิบฮะ
สามสิบเนาะ
ครับ
ช่วงนี้ก็ลูกค้ามาเพียบเลย
ใช่ก็เริ่มทยอยมาเป็นเป็นที่รู้จักกันนะ
อืม แล้วก็ได้แรงบันดาลใจจากที่ไหนครับ
อ่าจริงๆอ่ะคือต้องย้อนกลับไปก่อนคือเมื่อประมาณสิบห้าปีเนี่ยผมเป็นคนเลี้ยงแกะกับแพะ
อ๋อเราเลี้ยงแกะโดยตรงเลย
แต่ว่า ใช่แต่ว่าอยู่แม่สายตอนนั้นคือเลี้ยงอยู่ราวๆประมาณสี่ห้าร้อยตัวแต่ว่ามันเป็นแกะไอ้
อืม อืม
ไอ้พื้นพื้นบ้านเนาะ
อืม
ใช่โดยนิสัยส่วนตัวเป็นคนชอบ แล้วก็แล้วก็มาทำร้านกาแฟ แล้วก็ก็
อืม
ค่อยๆทำมาแต่ว่าเอาเป็นแบบกิจลักษณะก็คือเมื่อประมาณอ่าสองปีที่แล้วฮะ
ของปีที่แล้ว
ครับ
แล้วคราวนี้เราก็เลยชอบในเรื่องแกะด้วยแล้วก็ในเรื่องร้านกาแฟด้วยเราก็เลยมาเปิดตรงนี้
ใช่ใช่ครับผมก็คือก่อนที่จะมาเปิดอ่าฟาร์มแกะ Australia ก็คือผมอ่าเปิดที่อาคาคอเทจ
ค่ะคอเทจอ๋อที่เดียวกัน
ใช่ใช่ แต่ว่าที่นั่นนะคือพื้นที่มันคับแคบเนาะเราเราประมาณสี่ห้าไร่
อืม
ซึ่งซึ่งรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่แล้วก็
แล้วมันมันเปิดฟาร์มแกะไม่ได้เพราะมันแคบไป
ใช่แล้วก็ทำแบบกิจลักษณะไม่ได้ก็เลยหาพื้นที่ใหม่
อืม ปีนี้เราก็เลยมาตรงนี้เลย
ใช่ตัวนี้ก็คือแบบตั้งใจแบบ
กะว่าทำ เต็มที่เลย
เต็มเต็มเขาเรียกว่าอะไรเต็มพิกัด
อ๋อ
ใช่ตามที่โอเคอยากจะอยากจะทำฮะ
ก็ต้องถือว่าเป็นอะไรที่แบบดีมากนะครับเพราะว่า
ใช่
เชียงรายเรานะครับมีฟาร์มแกะเยอะนะครับแต่ว่ามันอยู่ไกลนะครับอยู่โอ้โหอยู่เชียงแสนมั่งอยู่ดอยช้างมั่งแต่อันนี้คือตอบโจทย์เลยนะครับคือฟาร์มแกะก็แบบบรรยากาศสวยงามแล้วก็คาเฟ่ก็บรรยากาศดีนะครับผมแล้วก็ฟาร์มแกะก็อยู่บนดอยบรรยากาศดีมากครับแล้วก็อยู่ในตัวเมืองเชียงรายนี่เองนะครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากมาเที่ยวฟาร์มแกะนะครับก็สามารถมาได้เลยเนาะเปิด
อ่า อ่าอ่า ครับ ใช่ติดติดถนนบายพาส
ติดบายพาสวัดห้วยปลาก้างนี่เลย
ติดเลย ก็ก็สะดวกสำหรับรถตู้กับไอ้รถทัวร์
รถตู้รถทัวร์ได้สบายเลยแล้วก็เปิดทุกวัน
ครับ สบายเลยครับ ใช่ครับผม
ทุกวันไม่มีวันหยุดด้วยตั้งแต่กี่โมงนะครับ
ใช่ใช่ อ่าเจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะ
โอเคนะครับผม
ครับแต่ว่าช่วงเนี้ยก็คือยังไม่ได้เข้าไอ้หน้าหนาวเต็มที่เนาะก็เลยอยากจะให้มาช่วงเช้ากับตอนเย็น
ตอนเย็นดีกว่านะเพราะว่าอากาศมันยังร้อนอยู่นะครับผม
ใช่ ใช่แล้วก็บรรยากาศแล้วก็แสงอะไรโอเคเลย
ถ้าอยากจะมาถ่ายรูปหรือว่ามาชิลๆจริงๆก็ต้องมาเช้าเลยกับหรือกับอีกทีเย็นเลย
ใช่ใช่ กับตอนเย็น ครับประมาณสักสี่โมงกว่าๆใช่ไหม
โอเค โอเคครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับ
ก็ครับ ยินดีมากครับโอเคครับ
ที่ให้มาสัมภาษณ์นะครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวดูฟาร์มแกะข้างบนกันนะครับป้าเราไปกันดีกว่านะครับ
โอเค
เมื่อกี้นะครับที่เราได้สัมภาษณ์กับเจ้าของร้านนะครับผมก็เจ้าของร้านแกเป็นคนที่อัธยาศัยดีมากนะครับผมแล้วก็ใจดีมากนะครับผม ก็ได้บอกนะครับว่าจริงๆอ่ะแกเป็นคนเลี้ยงแกะมาก่อนนะครับก็คือเป็นคนทำฟาร์มแกะโดยตรงนะครับแล้วก็มาชอบในเรื่องของกาแฟแล้วก็เลยมาเปิดเป็นฟาร์มแกะแล้วก็เป็นคาเฟ่กาแฟด้วยนะครับผมเป็นเจ้าของเดียวกับอาคาคอเทจนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูฟาร์มแกะกันนะครับผมอ่าดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะขึ้นไปดูฟาร์มแกะกันนะครับสำหรับบัตรเข้านะครับผมอ่าเราซื้อบัตรเข้านะครับแล้วก็นำบัตรเข้าไปแลกเป็นเครื่องดื่มได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผม ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาแล้วนะครับ <laughs> ต้องบอกว่า สูงพอสมควรเลย แล้วบรรยากาศก็ดีด้วย เพราะตอนนี้ ประมาณ ห้าโมงแล้วครับผม วาวาห้าโมงแล้วใช่ไหม บรรยากาศดีนะห้าโมงเลยนะครับ แต่ฟาร์มแกะนี้ยังเป็นช่วงเปิดใหม่นะครับ ปิดแค่หกโมงนะครับผม แต่หกโมงก็ไม่ใช่ว่าเรา ถึงหกโมงพวกเขาจะให้ออกเลยนะครับ เราสามารถอยู่ต่อได้นะครับ โอ้สูงสูงสูง ปวดขาไหม
อ่ะหยุดก่อน
เหนื่อยอะ
อ่ะ มา เอ้ยจะไปฟาร์มแกะไปดูแกะ ไม่กินไหม มันอิ่มแล้วมั้งลูกทั้งวันเนี่ย เขายังไม่งอกเลย เขาไปได้เหรอ
พอนึกว่าเสียงน้องไม้ร้อง เสียงเหมือนน้องไม้ร้องเลย
เขามีแล้วขอ แล้วขอไม่สนใจกันแล้ว อันนี้ไอ้ตัวนี้ตัวนี้มันกินอยู่เนี่ย
กินไหม กินไหมน้องไม้
ไม่ใช่ตัวนี้อ่ะ
กินไหม
อ่ะนะ
อย่าเข้าไปใกล้นี่ข้างหลังมี
นั่นน่ะไหม นี่นี่
โอ้ยมาเพียบเลย
อุ้ย มันมาเต็มเลย
ครับผม ตอนนี้เราก็จะมาถ่ายรูปกับน้องวาวากันนะครับนางแบบนะครับที่ผมพามาด้วยนะครับ <laughs>
อ้าวได้ทุกคลิปเลย
เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง
ดูเหงื่อ
นี่นะ ไปเราไปถ่ายรูปกันนะครับผม ครับผมตอนนี้เราก็ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าต้องถามน้องวาวานครับว่าวันนี้มาวิวสวยไหมบรรยากาศดีไหม
สวยมากบรรยากาศดีมากค่ะ
ครับผม
สวยมาก
สวยสวยร้อนใช่ไหม
ร้อนแต่สวยมาก สวยจริง
ช่วงนี้ยังเป็นเดือนต้นเดือนตุลานะครับผมถ้าเข้าพฤศจิกานี่จะเป็นอากาศหนาวนะครับผมอากาศจะเย็นกว่านี้แล้วก็รับรองว่าเที่ยวสนุกกว่านี้แน่นอนนะครับผมฝากสำหรับวันนี้นะครับ
ๆแต่ตอนนี้แสงก็ดี
สำหรับตอนนี้ครับน้องวาวากับผมนะครับต้องไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายขอบคุณนะครับสำหรับ Mee เที่ยวถ่ายรูปนะครับผมไว้เจอกันคราวหน้านะครับ ร้อนได้ทำไมดูเหงื่อเต็มเลย หมดแล้วใช่ไหม
เฮ้ย